โอ้ วิปิดกันแล้วเหรอ มีแล้วเข้าได้ไงล่ะ เข้าได้ไงเนาะ จ๊ะเอ๊ะได้ไหมได้ไหมลูก ดูตาน้องเพชร น้องเพชร น้องเพชรเปิดประตูให้หน่อยให้พี่หน่อย เปิดประตูให้พี่หน่อย เปิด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  เปิดเปิดเปิดให้พี่หน่อย เปิดประตูให้พี่หน่อย โอ้โห นั่นไง เอ้ยยายให้หน่อย เออเปิดให้หน่อย ดูน้องเพชรว่าโอ้ อุ้ยมาแล้วมาแล้วเสียงเครื่องบินมาอีกแล้ว อืม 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 ไปไหนไหนร้อนไหมร้อนไหมร้อนไหม ร้อนตรงไหนอ่ะร้อนทำยังไงอ่ะ ร้อน ห้องร้อนไหน ห้องห้องใครลูก น้ำสิห้องน้ำอยู่ไหน ไหนไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายยายเปิดตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวยายเปิดตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวยายพาเล่น เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ไม่ โนโน โน โนโนหนูอย่ามาเล่นกล้องตรงนี้ยายนะยายเล่นเปิดกล้องตรงนี้ไว้นะโนโนมา มาเร็ว จับสองคนเลย เนี่ยเห็นกล้องไหมเห็นกล้องไหมนั่นเห็นกล้องแล้วสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ เอายกมือสิยกมือสวัสดี เออกล้องน่ะเห็นไหมนั่นสวัสดีจ้าก่อนว้า
มันร้อนนะลูกเข้ามาในห้องมันร้อน มาเข้ามาตาเปิดแอร์ให้ไหม ตาเปิดแอร์ให้ไหม
เอาเปิดเอาอีกแล้ว
นี่ดี
ชูมือขึ้นเราหมุนหมุน ชูมือขึ้นโบกไปมา ให้แงงให้งามให้เต้นกันหาเต้นให้แงงงาม
อ่ะเดี๋ยวของกูหน่อย
ให้แงงให้งามอยากเบิ่งอยากตาม ลองมาได้ ให้แงงให้งาม
มองไฟไหม นี่ นี่
โอ้ไฟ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 
มองไฟ
ไฟไฟ
เห็นไฟไหม
ขอดาวให้ยายหน่อย แปะเออแปะกันหน่อยแปะหน่อยแปะหน่อยค่ะแปะ ขอดาวให้หนูหน่อย
ว่าดาวหน่อยจ้า
ขอดาวยังไม่ได้สักดวงเลยเนี่ยวันนี้
ว่าดาวหน่อยจ้า
ขอดาว อุ้ย ให้ไง มา มา จ๋า เอออะไรลูก เอิ่นค่ะเอิ่นแน่เอิ่นแน่ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอมเมนต์ยายไม่ขึ้น
เอาเอาสามสามเอาสามสาม
การเชื่อมต่อช้า
สามมามาวิ่งแข่งกันเร็วๆหันหน้าไปหันหน้าไปเอาหนึ่งเอาหนึ่ง
โทรศัพท์ยายเป็นอะไรไม่รู้
สองสาม เอามาหนึ่งสอง
เก่งจังเลยเอาตาตาหนึ่งสอง
ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
วิ่งแข่งกัน
มามามาเข้าเส้นตรงนี้มาเข้าเส้นตรงนี้มา
เข้าเส้นเข้าเส้นกันหนึ่งสองสาม
เอา หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
พี่พลอยชนะ
ไม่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  ไม่ไม่เข้าเข้าหันหน้าไปทางนี้ หันหน้าไปทางนี้ เอา
โอ้หนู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 
โอ้ยเกลียดกู
เออยายตีให้แล้วหนู
เอาสอง จับ
เจ้า โอ้โอ้จะให้ยายเล่นด้วยเหรอพ่อ เอาเอาเช้าเข้า
เอาปิด ปิดประตูด้วย
หนึ่ง
โอเค
สอง
มา อ่ะอ่ะ หนึ่งสองสอง
มาพี่มาพี่มาพี่
หันหน้าไป อ่ะมามาสอง จับ
โอ้เนี่ยเนี่ยโอ้ถือกล่องมาให้เบิ้งเลยคนนะ
หนึ่งสอง
อืม